อ้าว มา เอาแมคโครมาตักข้าวโพด นี่ ตักนี่ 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 ตัก โอ้ เออ เดี๋ยว นี่ นี่ ได้แล้ว เอาแมคโครตัก จืด จืด เตรียมมือมา เอามือมาลอง จืด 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 ถอย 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 อ้าว หันแมคโครมา โอ้ หันรอบเลย หันรอบเลย อ้าว ตัก ตักข้าวโพด ตัก ชึบ ไม่เอา ตักให้ ชึบ ไปเลย ไปเลย ชึบ อ้าว ไม่มีสักเม็ด นี่หนึ่งเม็ด ได้ แมคโครถอยแล้วนะ ถอย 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 ด้ำ ชืด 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 ชืด